เครื่องนับสต็อกขนาดเล็กกระทัดรัด กระชับมือ Cipherlab CPT 8000L จาก POSPAK นะครับ วันนี้นะครับมีสินค้ามาแนะนำนะครับ เป็นเครื่องนับสต็อกนะครับ จากแบรนด์ Cipherlab นะครับ รุ่น CPT 8000L นะครับ ตัวนี้นะครับถูกออกแบบมาสำหรับเก็บข้อมูลบาร์โค้ดนะครับ นับสต็อกสินค้านะครับ คลังสินค้าขนส่งนะครับ หรือธุรกิจค้าปลีก ตัวเครื่องนะครับมีความแข็งแรงทนทานนะครับ สามารถตกกระแทกพื้นคอนกรีตได้ที่ความสูง 1.2 เมตรนะครับ และยังมีสายคล้องข้อมือมาให้ด้วยนะครับ เผื่อผิดพลาดนะครับ มาพร้อมกับโปรแกรมพัฒนาภาษา C นะครับ และภาษา Basic สำหรับผู้ดูแลระบบนะครับ และยังมีโปรแกรม CipherLab Power Suite นะครับสำหรับออกแบบหน้าจอโดยผู้ใช้งานทั่วไปนะครับ เดี๋ยวเรามาดูคุณสมบัติของตัวเครื่องแบบคร่าวๆนะครับ หัวอ่านนะครับเป็นแบบเลเซอร์นะครับ ระบบการอ่านเป็นแบบ Linear Image นะครับ สามารถทำงานติดต่อกันได้ยาวนาน 100 ชั่วโมงนะครับ การอัปโหลดข้อมูลนะครับ จะอัปโหลดผ่าน RS232 นะครับ USB นะครับ IR หรือ IRDA นะครับ ความเร็วในการอ่านนะครับอยู่ที่ 100 ครั้งต่อวินาทีนะครับ ระยะในการอ่านนะครับ ก็จากตัววัตถุมาที่เครื่องนะครับ ที่ 3-29 เซนติเมตรนะครับ แบตเตอรี่นะครับจะเป็นถ่านอัลคาไลน์นะครับ ขนาด A3 2 ก้อนนะครับ นี่นะครับจะแถมมาให้ในกล่องเลยนะครับผม หน้าจอแสดงผลนะครับจะเป็นแบบ LCD นะครับ100x 64 dot พร้อมกับ LED backlight นะครับ ในส่วนของปุ่มกดนะครับจะเป็น 21 ปุ่มยางนะครับ มาพร้อมกับ LED backlight เช่นเดียวกันนะครับผม ก็สำหรับคุณสมบัติของตัวเครื่องนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับ ผมจะมาสอนวิธีการใช้งานนะครับ ว่ามีวิธีการใช้งานยังไง ถ้าคุณลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ เครื่องนับสต็อกนะครับจากแบรนด์ Cipherlab รุ่น CPT 8000L ตัวนี้นะครับ สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมเข้ามาได้ที่ POSPAK นะครับ www.pospack.com Line Official Account @pospack เบอร์โทรศัพท์ 020263361-2 POSPAK ยินดีให้บริการครับ